สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้อยู่ในช่อง Mickey Channel วันนี้เรามา cast เกมTower Defense อ่ะ งั้นเราไปกันเลย ผมเวล15แล้ว แล้วผมก็มีตัวละครโกฮังเอ้ยไม่ใช่ดิ มีทั้งโกเทนแล้วก็ทรัง ร่างเด็ก ใช่ทั้งสองตัวนี้ด้านร่างเด็ก ซึ่งโหดนะ แต่ทรังมันโหดไม่เท่ากับไอ้นี่หรอก โกเทนอะเออ มา แล้วผมก็เล่นถึงด่านโคโนฮะ ด่านที่3ไป เข้ามาใน map แล้วโอเค มา อ้าว เฮ้ย มันโหลดอยู่แป๊บนึงครับ โหลดแป๊บหนึ่งฮะ โอเค มันค้าง มันค้าง เอาระดับปกติหรือยากดี ระดับผมอะเหรอ <laughs> ปกติพอไม่เอายากหรอก ยากหรือยากเกิน นี่ไม่เป็นไรหรอก เรามีโกเทน จะไม่เป็นโกเทนครูสนะ โกเทนเฉยๆยังไม่เป็นโกเทนครูส ยังไม่ฟิวชั่น ฟิวชั่นไม่ได้ จัดการเลยโกเทน <laughs> ผมชนะอยู่แล้วเรามีโกเทนเนี่ยโกเทนแม่งเก่งอ่ะเออ ไม่มีใครสู้โกเทนผมได้หรอกแม่ชิวปีนเล่นได้เลย <laughs> แต่ตัวเดียวก็ไม่ไหวนะ ต้องเอาโกเทนมาหลายๆตัว เดี๋ยวตาย <laughs> โอเก่งอวดเก่งอวดเก่ง <laughs> ณตอนนี้ลงโกฮังไป ฟึบโอเค นี่ ดูเรามีตังค์อยู่3,000กว่า 2,000แล้วเนี่ยใช้แค่โกเทนตัวเดียวอ่ะ เออ ไม่รู้จะเก่งไปไหนอ่ะ ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยลงคลิปนะ นี่ผมอาจจะไปลงที่หลังนะครับ ผมคงแบบไม่ได้ลงไปนานเลย เพราะว่า เรียนครับเรียนต้องเข้าใจนะวันเสาร์อาทิตย์ผมก็จะลงคลิปนะครับ แต่ถ้าวันไหนวันจันทร์ถึงศุกร์ผมว่าง ผมก็จะลงคลิปนะครับ ไม่ว่างไงมันเรียนนะ <laughs> เอาละพวกแกทำงานไปจัดการพวกมัน จัดการต่อไป อาจจะมีเสียงทีวีเข้ามานิดหน่อยนะครับ <laughs> เอาละทำงานต่อไป เจ้าพวกโกเทนฆ่าพวกมัน เฮ้ย เดี๋ยวทำไมมันเดินไม่ชิวจัง เออ ตายไปสิ แปลงร่างซุปเปอร์ไซย่าแล้วโจมตีไปซะ อัปเกรดขั้นสุดยอด ตัวนี้ยังไม่อัปเกรดเลย อัพ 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 อ้าว ตังค์หมด โอ้ย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร นี่ ดู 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 มันเดินมาแบบไม่ถึงตรงนั้นมันก็ตายแล้วอ่ะ เพราะโกเทนไง เออ <laughs> ช่วงนี้มันง่ายฮะ เล่นมาถึงด่านนินจาเพราะว่ามีโกเทนนี่แหละ <laughs> โกเทน ชิวๆเกิน มันชิวเกิน เอ้ย ชิวเอ้ย มันชิวจังเลยอ่ะ ชิว เฮ้ย อย่าไปพูดมาก เดี๋ยวพอตอนหลังนะแพ้ขายหน้าเอา <laughs> ไม่ต้องไปพูดแล้วไอ้คำไอ้นี่ เออ ช่างมัน เฮ้ย แต่ตอนนี้มันก็ชิลจริงนะ เวฟ 14 แล้ว ขึ้นยานสิ มา ขึ้นยานอวกาศฟรีซ่า มันสบายตูดอย่างนี้นี่เอง อ้อย ดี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  ไม่น่าละทำไมฟรีเซอร์มันชอบนั่ง โอ้ย สบายตูดแท้ ไม่เป็นไร ตอนนี้เราก็ชิลแล้วนะครับ ดูสิ ไป skip wave ไปกันเลย เดี๋ยวเราจะไป wave 15 ไวๆกันเลยนะครับ ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ อ่ะ เราจะวางโกเทนไว้ตรงไหนดีอะ เอ้ย วางไว้ตรงไหนดี เอ้ย เอ้ย เหมือนจะหลายทีอะนะ เออ วางไว้ตรงไหนดีอะ ช่างมันเถอะ เรามาดูตรงนี้กันต่อ โอ้ย ก็มาถึง wave 5 แล้ว wave เอ้ย ไม่ใช่ wave 15 แล้วนะทุกคน ถึง wave ที่มันมีบอสละ ไอ้บอสนั่นมันจะเก่งแค่ไหนก็ช่าง ก็จะสู้โกเทนทั้งทีสี่ เออ ของผมได้เหรอ <laughs> ไม่มีทาง อ่อนๆ โกเทนจัดการไปเลย จัดการให้สิ้นซาก อย่าให้เหลือแม้แต่ตัวเดียว <laughs> รู้สึกชั่วไงไม่รู้ รู้สึกแบบตัวเองเป็นคนร้าย <laughs> เออ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร <laughs> สวมบทบาท ไม่งั้นจะไปเล่นเนื้อเรื่อง Roblox เบนเทนได้ไง เออ แต่อย่าลืมไปติดตามกันนะท่านผู้ชม ถึงอาจจะไม่ค่อยลงก็เหอะ แต่จะได้เห็นในเร็วๆนี้แน่ เออ เดี๋ยวผมก็ให้ลงทีหลัง อุ้ย บอสมาแล้ว เฮ้ย ทุกคน ยิงปืนใส่บอสให้ตายไปเลย ฆ่ามัน อย่าเพิ่งสนใจตัวนี้ สนใจบอสก่อน ยิงบอสให้ตายก่อน ยิงมัน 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 ยิง เออ รถมันลดถึงครึ่งแล้ว จัดการ จัดการมัน จัดการ จัดการมันเลย เย้ ฆ่ามัน มันจะตายแล้ว yes ตายสักที โอ้โห แค่บอสตัวเดียวก็ปาไปแบบ 6 นาทีกว่า เอาละ เราชนะแล้ว <laughs> ขอสุ่มสักตัวหนึ่งละกันนะ เอาละสุ่มไปทีหนึ่ง ได้เมชีตา เอ้ย เมชีต้า มันเถอะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย